ถ้าลากได้ตังวันเป็นหมื่น
วันเป็นหมื่น
ครับ
ลากเรืออย่างเงี้ยนะครับเกิดมาไม่เคยเจอเป็นหมื่นเหรอ
ครับวันเป็นหมื่น ครับหมื่นฝ่า
เอาทอดกางเกงเลยดีกว่า เป็นหมื่นจริงนะ
ครับผม
ผมลงเลยลากเรืออะไรวันเป็นหมื่นวันนี้ผมพามาดูเรือสร้าง
ลงได้เลยครับ ลงด้วยกันเลยครับ
ลงด้วยกันเรือสร้างอาชีพนะครับลากอย่างเงี้ยได้วันเป็นหมื่นงั้นผมลงเลยลงด้วยนะ <laughs> มาเลยพี่แบงค์เรามาดูกันนะครับว่าเรืออะไรนะครับมีทางแบบนี้ถือแบบนี้ วันเป็นหมื่นเหรอพี่แบงค์
ครับ
เรืออะไรแล้วทำไมเรานั่งไม่ได้พี่แบงค์
นั่งไม่ได้ครับเดี๋ยวจม
ลากมันมีประโยชน์ยังไงครับพี่แบงค์เอิร์ธสดชื่นครับพามาดูเรือสร้างอาชีพครับลากไปแบบนี้ วันละเป็นหมื่น
ครับ
โอ้โหมาดูครับใครเคยเห็นเรือแบบนี้บ้างครับใครเข้ามาหัวใจดึงดวงนะครับบอกทีว่าเคยว้าว เขาเดินไปแล้วทำไมมันลึกไงเนี่ย
ลึกครับ
แล้วนี่คือทางอะไรครับ
แบตเตอรี่ครับ
เรือมีแบตเตอรี่มีแก๊สซึ่ง เราไปนั่งไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เราลากไปเรื่อยๆ
ครับ
ผมลากไปอย่างนี้ด้วยได้ไหมทางเนี้ย
ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอะผมจะเอาตังค์วันละหมื่น
มันกระเด็นครับ
อะไรกระเด็นพี่ฟิวนี่คือดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้วัน ดึงอะไรอะท่ออะไรอะ เอาจริงๆเนี่ยท่ออะไรนี่คือท่อป่ะ
ท่อครับ
เวลาเราขับรถเวลาขับเรือนี่คือไอเสียออกทางนี้
ไม่ใช่ครับ
อะไรออกอะเรืออะไรใครรู้บ้างโชว์ให้ผมดูเลยได้ไหม
ได้ครับ
พี่แบงค์จัดเลยมาแล้วผมต้องยืนตรงไหน
ยืนข้างบนดีฝ่าครับเดี๋ยวกระเด็น
ยืน อ่างคือผมไม่ได้ตังค์มือหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าลากผมได้มือหนึ่งนะ
<laughs> มาออมนี่มาครับ
ผมก็กลัวงูนะในตอนนั้นยังมีงูเลยอะพี่แบงค์เอางี้เพราะเรามาอย่างเงี้ยเราเคยมีงูเจองูงี้ไหม
งูติดใบพัดด้วยสิ
มาครับ เดี๋ยวเรา
เอามือจับนี่มือ
แบบนี้
จับดึงแล้วมืออันนี้สาย
อันนี้
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยนี่เลยงานจะสวยไม่สวยอยู่ที่พี่คนเดียวครับ
อ้าวกดดันผมอีกถ้าผมไปทางนู้นได้ไหมผมไปทางนู้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ชิดทางนั้นไม่ได้อะ ถ้าผมชิงไปทางนั้นมันจะเป็นยังไง
นั่นมันแฟนผมครับ
อันนี้ เป็นห่วงแฟนแต่ไม่เป็นห่วงตากล้องผมเลย เอามา จับตรงนี้ มาดูกันครับเรือสร้างอาชีพวันละหมื่นลากแบบนี้ได้วันละหมื่นทำยังไงไปครับ
ไป
โอ้ ไปจับนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมนอนแล้ว หยุด เฮ้ย ไม่ต้องเดิน นอนทำเลยอ่ะ เฮ้ย สายต้องสายไหม
เป็นไงบ้าง
ผมถือว่าอันเนี้ย เป็นงานสบายเลย เพราะว่า ตอนแรกนึกว่าเดินเอา เห็นคนอื่นเขาเดินเอา บอกว่าลากอ่ะแบบเนี้ย วันละหมื่น
ครับ
นึกว่าต้องใช้พลังเยอะระบาย ผมนอนเลย ผมจะบอกลุงว่าลุงหยุดดันก่อนหยุดดันก่อน ลุงไม่ของดันลุงดัน มันดันเองใช่ไหม
มันดึงไปเอง
ใช่ไหมว่า นอนมาเลยอะผมงงมากแล้วตอนแรกเขาบอกพี่แบงค์บอกเอิร์ธลองนิดเดียว นี่ร้อยผมหมดร่องเลยนะ เนี่ยเอิร์ธนิดเดียวนิดเดียวหมดร่องนี่ผมได้เป็นหมื่นอย่างเงี้ย
ยังครับ
อ้าวแล้วถ้าผมเป็นหมื่นเนี่ยผมต้องทำเท่าไหร่
ไปเดินเหยียบข้างบนดิ เดินเหยียบนะดินจะ
ดูพี่แบงค์ชวนแต่ละอย่างดิ ชวนลงอันนี้เสร็จบอกขึ้นไปเดินเหยียบดูข้างบน
จะให้กล้องซูมหน่อย
เอาไป ดูนี้เหรอ
ระวังนี่ตรงนี้ก็ได้
พี่แบงค์ชวนแต่ละอย่าง ตรงนี้มีรูไหมไม่มีนะ
ไม่ใช่ชายเนี่ย
ถ้ามีรูนะคุณต้องระวังเลยเพราะว่ามันอาจจะมีงูนะครับ อาชีพที่ใช้เรียกว่าผมนอนทำเลย วันนี้ผมจะได้เงินเป็นหมื่นโดยการที่ผมมาทำให้สวนเขาเปิดเปื้อนอย่างเงี้ยผมได้เป็นหมื่นแล้วเหรอ สิ่งที่เราฉีดมาตะเกียโอ้ภาพสวยแน่เลยพี่แบงค์เนี่ย มัน หูย เห็นแล้ว มันนุ่มมาก ตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่า ได้เป็นหมื่น มันคือตรงนี้นะเพราะว่าคุณดูมันไม่ใช่ดินธรรมดา นะคุณดูหน้าพี่แบงค์ตรงนี้แหละที่พี่แบงค์เคล็ดลับหน้าใสของพี่แบงค์เนี่ยเขาใช้ตรงนี้สปาพี่แบงค์ก็ได้แล้วเป็นหมื่นใช่ไหม
ครับ ครับผม
พี่แบงค์ต้องบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
เอาครับไปดูเรืออะไร โอเค โอเค ผมรู้แล้ว เรือลำนี้ที่ได้วันเป็นหมื่นคือรับจ้างเล่นสงกรานต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ พี่แบงค์มาทำสวนเขาเละอย่างเงี้ยพี่แบงค์ ทำไมเขาต้องให้พี่แบงค์วันเป็นหมื่นว่าพี่แบงค์เอาโคลนใช่ไหมเขาเรียกเลน
ครับ
ฉีดลงไป แล้วดูสิต้นนั้นฉีดไปถึงใบอย่างนั้นเลยเขาให้พี่แบงค์หรือเขาจะปรับพี่แบงค์
เขาให้ผมครับ
ไอ้คำว่าฆ่าหญ้ามันคือยังไงครับพี่แบงค์
ก็ ทับหญ้าตายหมดเลย
แสดงว่าร่องสวนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ต้องการหญ้า
ไม่ต้องการครับ
เขาก็เลยให้เรามาฉีดทับหญ้า
ครับ
แล้วประโยชน์ต่อมาที่บอกว่าเป็นปุ๋ย
ครับเสร็จครับผม
พวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ฉีดเป็นขึ้นไปแล้วก็จุดประสงค์หลักของเขาคือทำให้ร่องน้ำมันลึกขึ้นเหรอ
ครับ
โอ้โห นี่พี่แบงค์ทำอย่างนี้มากี่ปีนานยัง
ทำมาจะ10 ปีแล้วครับ
10 ปีมีงานทุกวันไหม
ทุกวันครับ
โห วันเป็นหมื่นนี้ผมถามจริงวันเป็นหมื่นเนี่ย ทำเท่าไหร่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงหรือคิดเป็นไร่คิดเป็นยังไง
ก็ทำตั้งแต่เช้าอะครับเย็น
ตอนเย็นเขาคิดยังไงวันเป็นหมื่น
เป็นไร่เป็นวา
เป็นวะเป็นไร่เป็นวา
เป็นวาก็วาละ8 บาทเป็นไร่ก็900ครับ วันก็เป็น10 ไร่ครับ10 กว่าไร่
เดี๋ยว คุณเดินอย่างนี้10 กว่าไร่เลยเหรอ เครื่องนี้คือประดิษฐ์เองหรือว่ามันมีขาย
ไม่มีขายครับ
อ๋อเครื่องนี้ที่ทำเนี่ยไม่มีขาย
ไม่มีขายครับ
ใครประดิษฐ์พี่ประดิษฐ์เหรอครับ
ผมประดิษฐ์ครับ
ผมขอดูเครื่องนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับตรงนี้แปลงนี้30 กว่าไร่ครับ
โหถ้าพี่ก็ต้องมา3 วัน
ครับ
ก็วันละหมื่นก็
ครับ
30,000ผมสนใจเครื่องนั้นมากเลยไปดูนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับตากล้องต้องลากเรือครับ
เดินฝั่งนู้น
ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะให้ตากล้องลงน้ำครับไปเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณตากล้องลงไปเลยไม่เอาอ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคเดินฝั่งนู้นไป ได้ไหมนั่งได้คนไหม
เดี๋ยวจมครับ
เหรอพี่แบงค์
ระวังโดนหยด
พี่แบงค์ไปยังไงอะ
เดี๋ยวผมเดินไปครับ
พี่แบงค์ คุณดูตรงนี้ผลงานของพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์เขาบอกว่า
ครับ ดูดเลนให้เขาครับ ทำให้ร่องน้ำลึกทับหญ้า
ทับหญ้าไปในตัว
ครับ
มาเดี๋ยววันนี้เราชื่นจะพาไปดูเขาเรียกว่าเครื่องที่บอกว่าพี่แบงค์ประดิษฐ์เองเหรอ
ครับ
พี่แบงค์เป็นช่างหรือว่าไงครับ
ก็ เป็นช่างงูงูปลาปลาเนี่ยแหละครับ
แล้วทำตอนที่ทำตอนแรกอ่ะทำไมพี่แบงค์ถึงคิดมาทำอาชีพทำเขาเรียกอะไรแบบเนี้ยเรือดูดเลนใช่ไหมครับ
ครับ
คิดยังไงครับตอนนั้น
เราทำอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วครับปัญหาก็คือร่องน้ำเนี่ยเวลาฝนตกรดน้ำเนี่ยครับดินหลังร่องมันก็จะไหลลงไปก็เลยคิดค้น
ร่องน้ำ ครับ
เรือดูดเลนขึ้นมาครับ
คือคิดเชื่อที่จะทำเอง
ครับ
ปัญหามาทำให้ปัญญาเกิดคือเริ่มต้นจากว่าแก้ปัญหาของตัวเองแล้วไงต่อครับพี่แบงค์
ครับ ยังไงต่อ
แล้วมันเป็นอาชีพสู่อาชีพอย่างนี้ได้ไง
ก็เลยกลายเป็นอาชีพไปเลยครับ
ทำไมพอบ้านอื่นรู้ว่าเรามีอย่างนี้หรือไงครับ
ครับ
หรือว่าพี่แบงค์ไปบอกเขาว่าพี่แบงค์มี
ก็เดี๋ยวนี้มัน ก็รู้จากทางอินเทอร์เน็ตอะครับ
เหมือนเราทำเอง
ทำเอง
แล้วเราก็ไปโพสต์
ครับ
ว่าเรากำลังทำอย่างนี้อยู่
ครับ
บ้านข้าง พี่แบงค์มาทำให้ผมบ้าง
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับปัญหามาทำให้ปัญญาเกิดจากที่เคยเป็นปัญหาที่เขาบอกว่าวิกฤตสร้างโอกาสคืออย่างนี้จริงๆจากที่ว่าวิกฤตอ่ะคือของตัวเองมันมีปัญหาแก้ปัญหาตัวเองพอมันแก้ปัญหาตัวเองมันก็กลับกลายเป็นว่า
ครับ
ในโซนนี้เขาปลูกมะพร้าวทุกบ้านเขาก็เจอปัญหาแบบนี้ทุกบ้านเพราะฉะนั้นเขาก็ไปคิดเครื่องคนขึ้นมากลายเป็นว่ามีลูกค้า
ครับ ครับ
ทุกวันตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักหรือเปล่าครับ
อาชีพหลักเลยครับ
แล้วมะพร้าวนี่ทิ้งเลยไหมครับ
มะพร้าวไม่ทิ้งครับ
ก็ทำไปสองอย่าง
ครับผม
จับมือที่แบงค์ กลายเป็นได้อาชีพจากการที่เราแก้ปัญหาของตัวเองอะ
ครับ
เราจะไปดู เครื่องนั้นนะไปที่พี่แบงค์คิดเอง
อาศัยฟูมฟักรักจำครับ
อ๋อ ฟูมฟักรักจำ
ครับ
ส่วนผมฟูมฟักรักเธอฮันนะ <laughs> นี่ครับอันนี้คือสวนของพี่แบงค์ปะ
ส่วน R ครับ
อ๋อนี่คือวันนี้แล้ววันนี้ก็รับตังค์ดิพี่แบงค์
รับครับ
วันนี้ก็เป็นหมื่นปะ
เป็นหมื่นครับ
นะเอาขึ้นนะครับ ตอนนี้ต้อง ส่งกำลังใจตากล้องนะครับพี่แบงค์ผมดูแลตากล้องเป็นอย่างดีไปดูเครื่องนะครับคิดเองจากครูพักรักจำ นะครับ
ดูดเข้าไปครับมีใบพัด
อ๋อแล้วก็
แล้วก็จะปั่นขึ้นไปยังท้อส่ง
ปั่น ท้อส่ง แล้วก็พุ่งออกมาทางนี้
ครับ
หุ้ยตอนเวลาตอนที่ทำเครื่องนี้ครั้งแรกอะใช้เวลากี่วันนะ นี่เขาเรียกเครื่องอะไรสำหรับพี่แบงค์ตอนแรกอะ
อันนี้เขาเรียกห่างปั๊มห่างดูดเลน
แล้วตอนนั้นส่วนอื่นเขามีอยู่ไหมครับ
มันก็พอมีคนคิดค้นขึ้นมาก็เป็นอาทิตย์นะครับ
จำได้ไหมเป็นสัปดาห์
ครับ
แล้วพอเป็นสัปดาห์เสร็จเนี่ยพี่แบงค์เอามาลงส่วนตัวเองเลยไหม
ลงส่วนตัวเองครับ
ใช้ได้เลยไหม
ไม่ได้ครับ
อ้าวเป็นไรพี่แบงค์
ไม่สำเร็จ มันขึ้นแต่น้ำครับ
ทำไมมันไม่ขึ้นทำไมเลนมันไม่ขึ้น
เราลองผิดลองถูกนะ
ครั้งแรกมันขึ้นมาแต่น้ำดัดแปลง
ใบพัดครับ
ใบพัด
กับปั๊ม
กับปั๊ม
ครับ
ทำอีกกี่วัน
ก็ทำอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ลงคราวนี้ปึ้ง
สำเร็จเลยครับ
สวยๆเลย
ครับ
พอสำเร็จรอบแรกทำไงต่อ โพสต์ยังโพสต์
ยังครับตอนนั้นที่ทำสำเร็จยังไม่มีโซเชียลก็มันตอนนั้นมันทำลองผิดลองถูกนะ
แล้วคิดไหมว่ามันจะกลายเป็นอาชีพหลักเราเลย
ไม่เคยคิดนะครับเพราะสมัยก่อนครับใช้คน
ต้องการ
ตักเอา
แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยวันละกี่ไร่
2-3 ไร่ก็เก่งแล้วครับ
เขาเรียกว่าได้มาเห็นสิ่งที่มันแปลกก็คือว่าเรือ ที่ผมไม่เคยเห็นเลยแบบเนี้ยเรือดูดเลนอาชีพที่แปลกปัญหาถ้าเรามองว่าเป็นปัญหา
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาเยอะงั้นแต่ถ้าเป็นปัญหาแล้วเราเอาความคิดไปแก้ปัญญามันเกิด
เกิดครับ
ปัญหามาปัญญามีพอมันเกิดไม่พอมันกลับกลายเป็นอาชีพได้อีก
ครับ
เพราะว่า ถ้าเรามีปัญหา
ครับ
อาชีพส่วนคนอื่นเขาก็มีปัญหาแบบนี้
มีปัญหาเหมือนกันครับส่วน
นี่ไงเจ้าของสวนสวัสดีเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้คือจ้างพี่แบงค์นานยัง
จ้างมาครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองสมัยก่อนทำยังไงเอาครับ
สมัยก่อนนี้เขาไม่ยังไงมันไม่ทำเลยใช้คนฟักปกข้างร่อง
ใช้คน
ฟักปกแค่ข้างร่อง
แต่ก่อนนะใช้คน
โกยคือโกยแล้วก็ป้องข้างร่อง
10,000เนี่ย ปาไป10 ไร่
ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่
เป็นวาดีกว่าครับวา
เป็นวาเท่าไหร่นะ
ละ 8 บาทครับ
วันละ 8 บาท
วาละ 8 บาท
คือว่าที่ถ้าตรงหมู่บ้านเรานี้นะเอาเนี่ยต้นแบบเลยนะ คือใช่เขาก็เริ่มต้นก่อนเลยเขาชอบดูประจำ
ต้นแบบ ลุงก็ดูผมเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าดูยิ่งช่วง
ทำไมถึงชอบดูเอิร์ธครับ
มันเกินว่า
ดู แล้วมันสดชื่น
ดูมันสดชื่น
ใช่สดชื่นหนึ่งอย่างแล้วยังช่วยเหลือคนเยอะ ช่วยคือได้แบบว่าบางคนที่น่าช่วยเหลือ
ครับ
เห็นเอิร์ธให้มีแต่ให้อย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับผม
ชอบดูอ่ะ
ครับผม
งาช้างไงที่เขาเอาไปผลิตน้ำหอมไง
โอ้แต่นี้เขามีทำน้ำหอมด้วยเหรอครับ
ใช่แต่เนี้ยอันนี้เพื่อนมาทำขายเป็นต้นนะ
ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ2 บาทมั้ง2 บาทนะน่าจะ2 บาท
บางทีมันแพง 4-5 บาทเลยนะ
4-5 บาทประโยชน์ได้หลายอย่างนะ
อืม
ดินได้ประโยชน์ครับหญ้าไม่ต้องฉีดยาเข้ากระปอดเลยถ้าอันดับหนึ่งนะ
อ่า อ่า
ปุ๋ยให้มะพร้าว
ปุ๋ยใช่ไหม
ใช่
ปุ๋ย
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยใส่ขี้ไก่
อ๋อ อ๋อคล้ายๆว่า เราใส่ขี้ไก่อะไรไปมันก็ชะพวกขี้ไก่อะไรลงไป
เวลา เรารดน้ำมันก็ไหลลงไปมั้ง
อ๋อ
เนี่ยเพื่อจะบำรุงเนี่ยดูดดินครั้งนี้เพื่อจะบำรุงดอกเล็กเลยนะนี่อาจารย์เหลืองนะเห็นป่ะอาจารย์เหลืองบนน่ะเห็นป่ะที่อย่างเหลืองบนน่ะเห็นป่ะน่าจะรุ่นน้าจะได้กินเลยเพราะถ้ารุ่นลูกเล็กเนี่ยมะพร้าวจะเป็นทวายแล้วเห็นป่ะ
จันพี่จันน้อง
เนี่ยจะแพง
คือจังหวะเนี้ยคือบำรุงตั
น้องเลยนะเนี่ย
วน้อง
จะนี้จะเห็นชัดได้ไง
น้องคืออันเล็กๆนี่แหละ
นี่ไงเห็นเล็กๆอาจารย์น่ะ
นะครับ
เนี่ยจะโด่งมากช่วงประมาณปลายปีนั้นใช่ไหมแบงค์
ปลายปี
แล้วเก็บมะพร้าวเนี่ยประมาณ3 ปี
ใช่
3 ปี
เราได้แล้ว
ได้
ได้ลูกได้ผล
มะพร้าว
ได้รุ่นแรกอ่ะ
รุ่นแรกครับ
ทีนี้
ถ้ามะพร้าวสวยสวยนี่ตั้งปีนี้นี่ปี8
ครับ ปี8 ก็สูงแล้ว
ต้องสัก
นี่สูง
7-8 ปีอ่ะ
นี่7-8 ปีจะสวยมาก
มันกำลังแรง
กำลังสวยนะ
กำลังแบบเยอะเลยกำลังออกเยอะแต่3
ครับ
ปีได้แล้วเก็บเกี่ยวทุกเท่าไหร่อ่ะพอเราตัดรอบ
เดือน รอบละเดือน
โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นนะเขาขึ้นไปไม่ต่ำกว่า 3,000 ลูก
เดือนหนึ่งถ้าทั้งแปลงเนี่ยตัดอยู่ตัวนี้8,000 10,000น่ะ
โอ้โห
ที่เนี่ยนะ
แล้วเก็บทุกเดือน
ทุกเดือน
ทุกเดือนผมถามคำถามสำคัญเลยนะตอบผมตรงๆนะ
ครับ
มีห้องน้ำไหม มีที่อาบน้ำไหม
มีครับ
โอเคไหม <laughs> หุ้ย พี่แบงค์ งูมันอยู่ในร่องมะพร้าวรูมะพร้าวงี้เลยเหรอต้น
ครับ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
งูเขียวหางไหม้บ้างเนี่ยอาชีวะ
โอ้ยอันตรายนะคุณก็เอามาเลยคุณก็เอามาเลยเวลาปีนต้นมะพร้าวก็ต้องระวังครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีงูเขียว ข้างในอยู่นะ
ถ้าหากก็หางไม่ไหม้ไม่มีอันตรายเนี่ยมันจะไหม้มายาวเงี้ย
ถ้าห่างไม้นี่อันตรายเลยบอกเลยว่า
ต้องดูแลให้ดี
ดูให้ดี
มีรูไหม
ขึ้นมะพร้าวต้องระวังครับคุณเห็นชัดเลยมะพร้าวที่มีรูแบบนี้ คุณระวังออกมาออกมามาพอแล้วพอแล้วพอแล้วออกมาออกมา มาเลยรอ3 คน ตอนมาไม่ถ่ายเรารออ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแรงนะ
โอเค
วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะตอนที่ผมมานะ
ถ่ายป่ะกล้องมา
ตอนแรกผมนึกว่ามีงานบวชงานแต่งกันนะ
เอากล้องมาดิถ่ายให้
เกือบ100ไหมเมื่อเช้าเนี่ยเกือบ100มารอดูผม มีผลผลิตไหมตอนเนี้ย
นี่ก็ติดตามอยู่
เพียบเลย
พี่ เพื่อใครอยากใช้บริการพี่แบงค์บอกเบอร์โทรได้เลยเอาเลยครับ
0957470936
เอากระดาษปากกามาจดอีกครั้งนะครับ
เบอร์โทร 0957470936
ส่งความสดชื่นจากคลองจินดานครปฐมขอให้ทุกคนสดชื่นขอบคุณทุกคนครับ